สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่องเราก็จะมีช่วงใหม่มานำเสนอนะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตข่าวรายวันเลยนะครับ ว่าในวันนี้เนี่ยเรามีเหรียญอะไรที่มันน่าสนใจนะครับ มีแนวโน้มเติบโตเหรียญอะไรที่น่าเก็งกำไรหรือว่าซื้อเก็บในช่วงนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะขอแนะนำ3เหรียญที่มาแรงในวันนี้เลยนะครับ ก็มาแรงในวันนี้ช่วงนี้แหละ เพราะว่าเป็นเหรียญที่เราดูแล้วว่ามันมีสัญญาณซื้อขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสำหรับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นเหรียญ BOND นะครับหรือว่า BarnBridge นะครับโดยเหรียญ BOND เนี่ยตอนนี้ก็ได้สัญญาณซื้อมาเรียบร้อยนะแต่ว่าจะไปถึงขนาดไหนเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีนะเพราะว่าตอนนี้เส้นตัดขึ้นเรียบร้อยแล้วเป็นผมก็ซื้อแล้วครับซึ่งผมซื้อแล้วครับผมเข้าซื้อแล้วโดยเหรียญนี้มีโปรเจกต์อะไรน่าสนใจก็มาดูกันเลยนะ BOND ก็เป็นโทเค็นที่อยู่ใน Ethereum นะครับ Ecosystem นะ BarnBridge เนี่ยก็จะเป็นโปรโตคอลที่เปิดให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถ ใช้ประกันความเสี่ยงจากผลตอบแทนจาก DeFi นะครับ เพราะว่าราคามีความผันผวนใช่ไหมอันนี้ก็จะเข้าไปช่วยในการประกันความเสี่ยงนะครับ โดยก็ ประกันความเสี่ยงในการปล่อยกู้ในโปรโตคอลอย่างเช่น Aave นะครับ แล้วก็ Compound นะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีในการลงทุนนะครับ ซึ่งการข่าวอัปเดตของ BarnBridge เนี่ยมันก็จะมีข่าวที่น่าสนใจออกมา อย่างเช่น BarnBridge ได้จับมือกับ Optimism นะครับ เพื่อการทำ Smart Alpha Pool ให้กับ Synthetix แล้วก็ Chainlink นะครับ ซึ่งตัว Synthetix กับ Chainlink เนี่ยก็ทำตัว สินทรัพย์ประเภทคริป Synthetix อยู่แล้วนะฮะ อันนี้เนี่ยเขาได้ทำการเปิดตัว Smart Alpha Pool ใน Optimism แล้วนะครับ แล้วก็ตัว Optimism เนี่ยก็ได้เสนอค่าแก๊สที่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะทำให้แบบมีคนใช้งานมากยิ่งขึ้นนะ ก็จะเกิดความสภาพคล่องในการใช้งานในระบบของ BarnBridge มากขึ้น ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของ BarnBridge นะครับ เหรียญต่อมาเนี่ยที่ผมดูแล้วว่ามันมีความน่าสนใจนะครับ ในช่วงนี้และสัญญาณซื้อมาแล้วเนี่ยก็จะเป็น GMT Token หรือว่า Green Metaverse Token นะครับ ซึ่งเจ้าตัว เหรียญ GMT Token เนี่ยมันก็จะเป็นตัว Governance Token ของตัว STEM นะครับ Step N นะครับอ่านว่า Step N นะฮะโดย Step N เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันเพื่อสุขภาพนะครับในการออกกำลังกาย แล้วก็ยิ่งแบบเราเคลื่อนไหวหรือว่าเดินมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้รับโทเค็นแล้วก็รางวัลต่างๆด้วยนะครับ โดยตัวรองเท้า NFT เนี่ยก็จะสามารถที่จะอัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนแบบได้ตามใจชอบเลยนะ คือเจ้าตัวโปรเจกต์นี้เนี่ยเราจะให้เราอะซื้อ NFT ที่เป็นตัวรองเท้านะครับ แล้วก็ใช้รองเท้าเนี่ยในการพอเราเดินไปเดินมามันก็จะฟาร์มพวกผลตอบแทนมาให้เรานะครับ ก็จากแค่นี้เนี่ยก็เห็นชัดนะว่าโครงการนี้เนี่ยสร้างมาเพื่อให้คนเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนะครับ โดยเจ้าตัวรองเท้า NFT เนี่ยก็จะมีเกมให้เล่นมากมายนะครับ แล้วแต่กิจกรรมในช่วงนั้นนะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่เป็นมิตรกับสุขภาพมากๆนะ จะเดินจะวิ่งเราก็จะได้โทเค็นมาด้วยนะครับ แล้วก็โครงการนี้เนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับ โดยจะมีการลงคะแนนเสียงว่าจะให้โครงการเนี่ยบริจาคเงินเท่าไหร่เพื่อช่วยแก้ปัญหาโลกร้อนนะครับ ก็จะมี ให้บริการทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับ โหมดต่างๆ ก็จะมีโหมด Solo Mode นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Move and Earn นะ เดินรับเหรียญ Sneaker and Gem NFT ก็จะเป็นการตกแต่งรองเท้านะครับ แล้วก็จะมีโหมด Mint กัน Shoe Box นะครับ อันนี้ก็เป็นการกดสุ่มรองเท้าต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี NFT Marketplace นะครับ ก็จะเป็นตลาดในการซื้อขายรองเท้าต่างๆนะครับ ต่อมาเหรียญต่อมาที่มีสัญญาณซื้อขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหรียญนี้เลย Rune นะครับ หรือว่า THORChain นะครับเจ้าตัว THORChain เนี่ยมันคืออะไรนะ อันนี้ก็สร้างมาเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถทำการแลกเปลี่ยนเหรียญหรือว่า swap ข้าม chain ที่ต่างกันได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องทำการ wrapping นะครับ เพื่ออ้างอิงมูลค่านะครับ จากที่เคยเนี่ยอธิบายในตัว WBTC ที่คลิปที่ผ่านมาแล้วเนี่ย จะปกติเนี่ยจะทำให้การซื้อขายหรือว่าการทำเหรียญในพวกนี้เนี่ยมันจะต้องมีการเอาเหรียญไปฝากก่อนใช่ไหมครับ โดยตัว Rune เนี่ยก็จะเป็น native token ประจำ THORChain นะแล้วก็ใช้เป็นสกุลเงินหลักประจำ chain ด้วยนะครับ ก็จะเป็น Decentralized Project นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจตัวเหรียญ THORChain เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปที่ไม่ใช่สำหรับเหรียญที่ผมมองว่ามีความน่าสนใจในช่วงวันนี้นะครับ แล้วก็มีอัตราการเติบโตที่น่าสนใจนะครับ สามารถเข้าไปซื้อเก็บกันได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม